ตรงนี้ ยกมาทางตรงนี้พี่ วางไว้ตรงนู้น เออตรงนี้ไว้ตรงนี้ไม่ใช่วางตรงนู้นถูกแล้วเอาไปไว้ตรงนู้นแหละ เอาเอาไปไว้ตรงนู้นพี่ อะไรอะไร เรื่อง Facebook สองปี ก็เหงาบ้างไม่เหงาบ้างไม่รู้ ก็เหงามั้ง เปลี่ยนเปลี่ยนสิไม่เปลี่ยนได้ไงคุณตามตั้งล้านกว่านะคะฮัลโหล อยู่แล้วค่ะ <laughs> ใช่ค่ะสวยและรวยมากหุ่นเป๊ะก็ต้องดูแลตัวเองสิคะ อืม ตอนนี้โสดค่ะไม่มีแฟน ป้องกันยังไงก็ถุงยางไงถุงยางไงอืมอย่างอื่นไม่รู้อะ ถ้าหากว่าอยากจะถามอย่างอื่นมีคนรู้รู้ดีกว่าเจ๊ เรื่องบนเตียงถามเจ๊แต่ถ้าเรื่องคุมกำเนิดเดี๋ยวไปถามอาจารย์หมอกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณอาหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะ คุณอาหมอคะวันนี้เรามีคำถามค่ะว่าการป้องกันการตั้งครรภ์เนี่ยค่ะมีวิธีไหนบ้างคะ
ครับ ครับส่วนใหญ่ที่เป็นที่นิยมก็จะเป็นเรื่องของยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดรับประทานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีทั้งชนิดแบบฮอร์โมนรวมกับฮอร์โมนเดี่ยวแล้วก็ในกรณีนะครับสำหรับสตรีที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีบริการนะครับสำหรับในเรื่องของยาฝังคุมกำเนิดนะครับสามารถติดต่อขอรับบริการได้ฟรีนะครับจากสถานบริการของราชการทั่วๆไปได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ก่อนที่จะฝังเนี่ยก็ควรจะต้องมีความมั่นใจนะครับแล้วก็รู้เพราะว่ามันจะมีผลข้างเคียงโดยเฉพาะเรื่องของเลือดออกกระปิดกระปอยในระยะแรกที่เราฝังไว้ใต้ผิวหนังได้
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของห่วงอนามัยหรือห่วงคุมกำเนิดนะครับซึ่งการใส่ห่วงคุมกำเนิดโดยทั่วๆไปในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะใช้เป็นเหมือนกับเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ใส่เข้าไปในโพรงมดลูกนะครับก็จะทำให้เกิดการลำบากหรือไม่สามารถที่จะฝังตัวได้ของไข่ที่อาจจะถูกผสมยาฉีดคุมกำเนิดนะครับก็เป็นวิธีที่เป็นการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวนะครับสุภาพสตรีส่วนใหญ่ก็จะมาขอรับบริการนะครับก็จะฉีดเข้าบริเวณใต้กล้ามเนื้อนะครับทุกสามเดือนการทำหมันหญิงนะครับเป็นวิธีการคุมกำเนิดแบบถาวรนะครับที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงแล้วก็ปลอดภัยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวิธีการคุมกำเนิดแต่ละวิธีเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจนะครับลองพูดคุยปรึกษาแพทย์นะครับตามสถานบริการของราชการทั่วๆไปก็จะได้ประโยชน์สูงสุดครับ
อาหมอคะยาคุมเนี่ยนะคะช่วยลดสิวลดหน้ามันลดอาการเหวี่ยงเกรี้ยวกราดอาการหงุดหงิดได้จริงไหมคะ
อันนี้จริงครับแต่ต้องเป็นยาคุมกำเนิดบางชนิดเท่านั้นนะครับที่สำคัญเนี่ยทำให้รูปร่างค่อนข้างคงที่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับต้องดูว่าข้อบ่งชี้นะครับแล้วก็ความต้องการเนี่ยตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณอาหมอมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาให้ความรู้สาระกับพวกเราแบบว่าเต็มมากๆเลยค่ะมีใครสงสัยอยากจะถามอะไรอีกไหมคะ
ยินดีครับ
ถ้าไม่มีเจ๊ฝากร้านเสื้อผ้าหน่อยแล้วกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามเสื้อผ้าสวยๆ จากร้านเจได้นะคะ Facebook ณัฐนันท์ต้นศึกษาค่ะ YouTube Channel RUNGRANG 88 ค่ะ